สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาวรุ่งอนาคตไกลสำหรับทีมของเรา กับการฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทีมดังจากเมอร์ซีไซด์ต่อไป เขาคนนั้นก็คือทางฮาวิแบร์แนวรุกดาวโรจน์ที่ปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของทางมาร์คบริดวิลคินสันเป็นหลัก อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านเองน่าจะคุ้นชื่อของหนุ่มน้อยรายนี้ เพราะเขาก็ได้มีโอกาสขึ้นมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเยอร์เก้น คล็อปป์ไปบ้างแล้วในซีซั่นนี้ ย้อนกลับไปในศึกคาราบาวคัพรอบที่สี่ ซึ่งทีมของเราเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอ็นมาได้ สองประตูต่อศูนย์ แบร์ก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดดังกล่าวตั้งแต่นาทีแรกของการแข่งขัน เขาได้ลงเล่นร่วมกับสตาร์ดังของทีมอย่างดีวอกโอลีกีและทาคุมิ มินามิโนะในแนวรุกของทีม ซึ่งแน่นอนว่านั่นจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่ายิ่งในการพัฒนาตัวเองของเขาต่อไปในอนาคต หากเราย้อนกลับไปดูประวัติในอดีตที่ผ่านมาของดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ จะเห็นได้ว่าเขาเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่ล่าสุดจะมีการประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล แต่ในรายละเอียดที่เปิดเผยออกมานั้นไม่มีการระบุว่าสัญญาฉบับใหม่นี้มีความยาวเท่าใดกัน สำหรับผลงานของเขาในทีมระดับเยาวชนฤดูกาลนี้ แบร์ได้ลงเล่นในเกมลีกไปแล้ว ห้า นัด ทำได้หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกัน ขณะเดียวกันก็ยังได้ลงสนามทั้งเกมเหย้าและเยือนในเกมยูฟ่ายูธลีกที่พบกับทางแอตเลติโกมาดริดอีกด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับเด็กปั้นของสโมสรของเราต่อเนื่องกันไปเลย หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ลิเวอร์พูลว่ามีขุมกำลังนักเตะที่น้อยเกินไปหรือไม่อย่างไร แต่ล่าสุดทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมายืนยันเลยว่านั่นคือความตั้งใจของพวกเขา เพราะเป้าหมายหลักก็คือการต้องการให้โอกาสกับบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายจากภายในสโมสรให้ได้เติบโตขึ้นมา ซึ่งหากเอาแต่ทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ย่อมไม่สามารถทำให้เกิดบรรยากาศแบบนั้นได้ หากเราไม่ได้มีทีมเล็กขนาดเช่นนี้ เราก็คงจะไม่ได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญของทีม และทำผลงานได้อย่างสุดยอดเฉกเช่นทุกวันนี้ ลินเดอร์กล่าว เราคงจะไม่มีเคอร์ติสโจน เราคงจะไม่มีนาธาเนียลฟิลลิป และเราก็คงจะไม่มีเนโก้วิลเลียมด้วย เด็กหนุ่มทั้งหลายเหล่านี้คงจะไม่ได้รับโอกาสขึ้นมาเฉิดฉายกับเรา อีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงเร็วๆนี้ก็คือไทเลอร์มอร์ตัน พวกเรามีนักเตะระดับซีเนียร์ที่โตกว่านี้อยู่ในทีมของเรามากกว่านี้ เขาก็อาจจะไม่ได้รับโอกาส ผมเชื่อว่ากระบวนการต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมานั้นเหมาะสมดีแล้ว เรามีอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่ง และเราก็สามารถคว้าชัยชนะได้ด้วยนักเตะที่เราดึงขึ้นมาช่วยทีมจากทีมเยาวชนของเราเอง นักเตะเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณต้องผิดหวังเลย เราได้เห็นเรื่องนั้นกันมาแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจในเชิงของกลยุทธ์ที่มีความชัดเจนสำหรับเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย แน่นอนว่าเราสามารถคาดหวังให้มีนักเตะของทีมชุดใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมก็เชื่อว่าการที่ทีมมีขนาดเล็กจะทำให้เราสามารถให้โอกาสกับทุกคนได้เล่นฟุตบอล ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะ กับการต้องมีทีมที่มีความสุข ทุกคนจะต้องมีความรู้สึกว่าพวกเขาจะพร้อมลงสนามเมื่อใดก็ตามที่ถูกเรียกใช้ มันต้องเป็นแบบนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ทีมของเราต้องบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ที่กรุงลอนดอน ในเกมนัดดังกล่าวเราเจอทั้งอาการป่วยของนักเตะและการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จนต้องเปลี่ยนแผงกองกลางทั้งสามคน โดยให้โอกาสกับไทเลอร์มอร์ตันลงมาลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับเจมส์มิลเนอร์และนาบีเกอีตา อย่างไรก็ตามล่าสุด สแตนคอลลิมอร์ อดีตดาวยิงของเราก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงหนึ่งในนักเตะที่เขามองว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ในเกมนัดดังกล่าว เขาคนนั้นก็คือเกอีตาที่ซึ่งคอลลิมอร์มองว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เยอร์เก้นคล็อปจะต้องผลักดันนักเตะคนนี้ออกจากทีมไป และยอมรับได้แล้วว่าเขาไม่เหมาะสมจะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูล สำหรับผมแล้วด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ในตอนนี้ผมหมดความอดทนกับเขาแล้วล่ะ คอลลิมอร์ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Empire of the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ผมสงสัยจริงๆว่าตอนสิ้นสุดฤดูกาลเยอร์เก้นคล็อปจะโละทิ้งเขาออกไปหรือไม่ และหาคนที่เก่งกว่าเข้ามาทำหน้าที่แทนในจุดนี้ ผมมองว่าเรื่องนั้นมีความเป็นไปได้เลยนะ มันอาจจะเป็นนักเตะที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอลเลียตหรือทางเคอร์ติสโจนที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนเขา ผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นจะสามารถแทนที่เกอิต้าได้อย่างหมดจดเลยล่ะ พวกเขาเหล่านั้นต่างก็พัฒนาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเรา ในเวลาสักหนึ่งปี พวกเขาอาจจะกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของเราเลยด้วยซ้ำผมเอาใจช่วยพวกเขาทั้งคู่อยู่นะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวการลุ้นแชมป์ของทีมเราในฤดูกาลนี้ จากมุมมองของคนภายนอกอย่างทางอลันเชียร์เลอร์ อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่า ทีมของเราจะต้องเสียทั้งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ และนาบีเกอิต้า ที่ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นตอนเดือนมกราคมนี้ นั่นทำให้เชียร์เลอร์เชื่อว่าการขาดกำลังสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของซาลาห์และมาเน่อาจจะส่งผลกระทบต่อโอกาสการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในบั้นปลายได้ หากการแข่งขันในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นยังคงดำเนินต่อไป โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่อาจจะต้องลงเอยด้วยการพลาดการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลสองนัด หรือบางทีอาจจะเป็นสามหรือสี่นัดเลยก็ได้ เชียร์เรอร์กล่าว ขณะเดียวกันการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็มีความคู่คี่สูสีและเป็นไปอย่างเข้มข้นมาก ดังนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มากพอที่จะทำให้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ชวดแชมป์ได้เลยนะ เรากำลังพูดถึงนักเตะสองคนที่เป็นผู้เล่นระดับซุปเปอร์สตาร์ พวกเขาทั้งคู่สามารถเปลี่ยนเกมได้ และจะทำมันด้วยการยิงประตูให้กับทีมได้มากมายเลย แต่ลองคิดดูว่าหากทีมจะต้องเสียพวกเขาไปหนึ่งเดือนเต็มๆล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางซาลาห์ที่ในตอนนี้เหมือนจะไร่มนได้ สำหรับผมแล้วเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้อย่างไม่ต้องสงสัย มันไม่ใช่แค่การเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลก แต่เขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกเลย ฉะนั้นแล้วการขาดหายไปของเขาย่อมจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อลิเวอร์พูลและจะกลายมาเป็นแรงเสริมชั้นดีให้กับบรรดาสโมสรคู่แข่งแย่งแชมป์ของพวกเขา มันเป็นเช่นนั้นแม้ว่าทางเยอร์เก้น คล็อปป์จะยังคงมีตัวเลือกอื่นๆในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเดียโกโชตา โรเบโต เฟเมโน ดิวอกโอลิกี และทาคุมิ มินามิโนะก็ตาม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะในแนวรุกกันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานก็คือเออร์ลิ่ง บราวน์ ฮาลันด์ ศูนย์หน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sport เยอรมันก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมด้วยทางปารีสแซงต์แชร์แมงแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดต่างก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งที่จะคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครอง สิ่งที่ทำให้ดีลนี้ดูจะมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นก็คือเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของฮาลันด์ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นต้นไปซึ่งจะทำให้เกิดศึกแย่งชิงลายเซ็นของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าหากสามารถคว้าตัวฮาลันด์มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้มันจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเสียแล้วเมื่อมันมีส่วนไปพัวพันกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์ด้วย ในตอนนี้สัญญาปัจจุบันกับซาล่าเหลืออยู่อีกเพียงแค่สิบแปดเดือนเท่านั้นและเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับในช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าหนึ่งในปัจจัยที่เขาจะนำมาคิดว่าจะต่อสัญญากับทีมหรือไม่ก็คือความทะเยอทะยานของสโมสรนั่นเอง ทั้งนี้รายงานข่าวจากทาง Sky Sport เยอรมันก็ได้ระบุต่อไปอีกว่าหนึ่งในข้อเรียกร้องของซาร่าสำหรับการตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาก็คือการอยากจะเห็นฮาลันด์มาโลดแล่นบนสนามแอนฟิลด์ แม้กระนั้นซาร่าก็ไม่ได้ล็อกตายเอาไว้เพียงคนเดียวซึ่งหากพลาดฮาลันด์แต่ได้กองหน้ารายอื่นที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรเขาก็พร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไปเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ